เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ สามสิบสอง ข้อใดผิดเมื่อกล่าวถึงวิธีการตรวจสอบและการประเมินหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หนึ่ง การทราบอายุของหลักฐานจะช่วยตีความหลักฐานนั้นได้ดีขึ้น สอง การสร้างความมุ่งหมายในการสร้างหลักฐานจะช่วยให้ตีความหลักฐานนั้นได้ดีขึ้น สาม หลักฐานที่ไม่มีการระบุเวลาที่ทำหลักฐานนั้นขึ้นมา สามารถนำมาใช้ในการศึกษาได้ สี่ หลักฐานที่กล่าวถึงเฉพาะด้านดีของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่สามารถนำมาใช้เป็นหลักฐานในการศึกษาได้ ห้า หลักฐานที่เขียนในช่วงเวลาที่อยู่ใกล้กับการเกิดขึ้นของเหตุการณ์ที่บันทึกไว้ในหลักฐานนั้น ทำให้หลักฐานชิ้นนั้นมีความน่าเชื่อถือมากกว่า ข้อที่ สามสิบสอง นะ เขาถามว่าข้อใดกล่าวผิดนะ เกี่ยวกับวิธีการตรวจสอบและการประเมินหลักฐานนะ มาดูที่ข้อที่หนึ่งกันก่อนนะ เขาบอกว่าการทราบอายุของหลักฐาน การทราบอายุของหลักฐานจะช่วยตีความหลักฐานนั้นได้ดีขึ้น ซึ่งถ้าเรารู้อายุเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราตีความได้ดีขึ้นจริงๆนะ ก็คือเราสามารถจัดเรียงได้ว่าหลักฐานไหนเกิดขึ้นก่อน หลักฐานไหนเกิดขึ้นหลัง สามารถเรียงตารางเวลาได้ ช่วยให้เราตีความได้ง่ายขึ้น ต่อมาการสร้างความมุ่งหมายนะ ในการสร้างหลักฐานจะช่วยให้ตีความหลักฐานนั้นได้ดีขึ้น อันนี้ก็ถูกอีกเหมือนกันเนาะ ต่อมาหลักฐานที่ไม่มีการระบุเวลาที่ทำหลักฐานนั้นขึ้นมา สามารถนำมาใช้ในการศึกษาได้ หลักฐานที่ไม่มีการระบุเวลานะ เราก็สามารถนำมาศึกษากันได้อีกเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นข้อที่สามก็ถูกอีกเหมือนกันนะ ต่อมา หลักฐานที่กล่าวถึงเฉพาะด้านดีของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่สามารถนำมาใช้เป็นหลักฐานในการศึกษาได้ ข้อนี้เนี่ย การที่กล่าวถึงแต่ด้านดีเนี่ย เราเนี่ยสามารถนำมาเป็นหลักฐานในการศึกษาได้เหมือนกันนะ ก็คือการศึกษาแต่เฉพาะข้อดีนะ ซึ่งข้อนี้เนี่ย จึงกล่าวผิดนะ เพราะว่าหลักฐานที่กล่าวถึงเฉพาะด้านดีของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สามารถนะนำมาใช้เป็นหลักฐานในการศึกษาได้เหมือนกัน แล้วก็ศึกษาเฉพาะข้อดีของหลักฐานอันนี้เนาะ การศึกษาเฉพาะข้อดีเนี่ย มันไม่ได้บอกนะว่าเป็น เป็น มันไม่ได้บอกว่าเป็นหลักฐานที่ผิดถูกไหมมัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อที่สี่เนี่ยนะ ก็ถือว่า ผิดเนาะ เพราะว่าหลักฐานที่กล่าวถึงเฉพาะด้านดีเนี่ยสามารถนำมาใช้ในการศึกษาได้เหมือนกันนะ ต่อมาข้อที่ห้า หลักฐานที่เขียนในช่วงเวลาที่อยู่ใกล้กับการเกิดขึ้นของเหตุการณ์ที่บันทึกไว้ในหลักฐานนั้นทำให้หลักฐานชิ้นนั้นมีความน่าเชื่อถือมากกว่า ข้อนี้ก็ถูกอีกเหมือนกันนะ เหมือนหลักฐานชั้นต้น หลักฐานชั้นรอง หลักฐานชั้นต้นบันทึกในที่เกิดเหตุโดยตรงถูกไหม เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าหลักฐานชั้นต้นเนี่ยจะมีความน่าเชื่อถือมากกว่าหลักฐานชั้นรองนะ หลักฐานชั้นรองเนี่ย ก็คือบันทึกหลังจากการเกิดเหตุ หรือการมาสอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุอย่างเงี้ยนะ ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นรองเนาะ เพราะฉะนั้นนะข้อที่สามสิบสองนะ ตอบข้อที่สี่ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เดี๋ยวนี้นอนอิ่มค่ะ เสาร์อาทิตย์นั่งดูความรู้อยู่ที่บ้าน โห สบายจัง